ค่ะพบกับกินเที่ยวฟินฟินกับเมลินนะคะ วันนี้นะคะเมลินจะพาทุกคนนะคะ ไปสักการะหลวงปู่แสงนะคะ ไปทำโรงทานที่โน่นนะคะ ที่จังหวัดยโสธรนะคะ หลวงปู่แสงท่านได้ย้ายไปพำนักที่โน่นแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทำโรงทานไปดูบรรยากาศวัดที่โน่นกันนะคะ แล้วก็ไปสักการะหลวงปู่แสงด้วยกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ วัดที่ยโสธรค่ะ วัดหลวงปู่แสงนะคะ ที่หลวงปู่แสงท่านพำนักอยู่นะคะ วันนี้คนมาเยอะมากนะคะ โรงทานก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เรามาทำโรงทานน้ำกันนะคะ
เป็นเจ้าคือยิง
ยิงหอยใช่ไหม
เดี๋ยวไปรอชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวพาจอดรถนะคะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศโรงทานกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศโรงทานคึกคักมากเลยนะคะ แต่ละที่แต่ละร้านก็จะ อื้อหือ ลูกค้าเยอะนะคะ เป็นบางช่วง บางช่วงก็ผ่อนปรนนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นตำเมี่ยงค่ะ อ่า ทีนี้ก็มาโรงทานของเราบ้างนะคะ น้ำขายดิบขายดีมากเลยค่ะ น้ำขวดนะคะ เพราะว่าพกพาง่ายเอากลับบ้านก็ง่ายนะคะ ไปฝากเด็กๆที่บ้านค่ะ ส่วนมากเขาก็เอาไปฝากเด็กๆที่บ้านนะคะ ขายหมดไวมากค่ะ ขอบอก <laughs> บุญนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจกันไปเลยนะคะ คุณยายสาธุบุญนะคะ ขอให้รวยๆ อิ่มอกอิ่มใจกันไปเลยจ้าทริปนี้ แล้วก็ทริปนี้นะคะมากับ กุ้งต้อง Channel ด้วยนะคะ กุ้งต้องพากินพาเที่ยวจ้า วันนี้คือเราตอนนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นญาติญาติกันนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็เลยไปด้วยกันบ่อยนะคะ อาจจะเห็นเราโผล่อยู่ในซีนของกันและกันเสมอนะคะ ไม่ต้องตกใจเด้ออยู่ด้วยกัน <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้ได้ขายเรื่อยๆนะคะแก้วฟรีค่ะแก้วฟรี
เอาเลย เอาเลย
อ่า เด็กๆก็จะชอบแวะกันนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย ตอนนี้คือม้วนผมมาแบบสวยมากนะคะ เมื่อเช้าทนร้อนไม่ไหวค่ะ ปิ่นปักผมของเราก็ตะเขียบนะคะ <laughs> ร้อนมากค่ะ เพราะว่าบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยนะคะ น้ำเย็นๆชื่นใจก็เลยขายดิบขายดีเลยค่ะ
ก้งก้ง สู้ๆนะสู้ๆสู้ๆ อืม
ขอสอง เอาสิเมื่อแล้วติ หลานเมียตาหลานน่ะยายยังอยู่อยู่ ว่าอ้าว คือไผเนาะติดติด หลานสูดไผเนาะบัด
โรงทานของเราเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาแวะเติมพลังนะคะ ไปเยี่ยมเยียนโรงทานบ้านอื่นกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้าไปนมัสการหลวงปู่กันนะคะ แล้วก็ได้คิวมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี้บัตรคิวนะคะ ก็รอเขาเรียกให้เข้าไปนะคะ แต่จะถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ ตอนที่เข้าไปค่ะ เอาเลยเอาบรรยากาศที่อ่าที่เขารอกันข้างนอกมาให้ดูนะคะ ทุกๆคนตั้งใจมานมัสการหลวงปู่กันทั้งนั้นเลยนะคะ มาด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นนะคะ จิตใจที่เป็นบุญกุศล ขอให้ทุกคนได้บุญกลับไปเยอะๆนะคะ นี่นะคะ ขากลับเราได้ของดีหายากค่ะ เหรียญของหลวงปู่แสงนะคะ ได้ทั้งสองคนเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังค่ะ สาธุ วันนี้บุญหนักมากเลยจ้า ค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แจกโรงทานเสร็จแล้วเข้าไปกราบหลวงปู่นะคะ แต่ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่ไม่ได้ไม่ได้เอาเอ่อคลิปวิดีโอตอนที่เข้าไปกราบหลวงปู่มาฝากนะคะ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปนะคะ ก็ได้แค่ชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กินเที่ยวฟินๆกับเมลินสวัสดีค่ะ